เปลี่ยนยางน้ำมืดเป็น PirelliScorpionTrail3 หลังจากได้รับน้ำมืดเข้ามาเราก็ได้ทำการ service ไม่ว่าจะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง น้ำมันเพลา น้ำมันเกียร์นะครับ และสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยนะครับ ก็จะเป็นยางนะฮะเนื่องจากน้ำมืดเนี่ยมียางติดรถมาเป็นปี 22 ซึ่งมันค่อนข้างแข็งแล้วนะ ผมก็เลยทักไปปรึกษาเจ้ามีนครับว่าตอนนี้มีนอยากใส่ยางอะไร ผมจะได้ไปใส่ด้วยใส่เป็นเพื่อนกันนะครับพอเวลาขับขี่เราจะได้เหมือนรีวิวในตอนขับขี่ไปด้วยกันได้ ซึ่งเจ้ามีนนะครับก็อยากจะลองเป็น PirelliScorpionTrail3 นะครับผมก็เลยโอเคมาไปด้วยกันเลยครับ ผมก็เลยเลือกเป็นที่ร้านโชว์พาวนะครับเสร็จเรียบร้อยก็แปะสติกเกอร์นะครับอ๋ออุปกรณ์ที่นี่เขาก็ครบครันครับ หากคุณต้องการ service รถนะครับไม่ว่าจะเป็น BS แบตเตอรี่ยาง Pirelli มากมาย ปลอกแฮนด์ที่ยอดเยี่ยมนะครับ เยอะไปหมดเลยละลานตา สเตอร์นะครับผ้าเบรกเนี่ยน้ำมันเครื่องครบครันก็สามารถมาใช้บริการที่โชว์พาวสาขาบางพลีได้เลยครับ